สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
สี่สิบห้า ค่ะจ้า
ลำลูกกาคลองเก้าจ้า
จ้า วันนี้นะคะ เราเอาใจคนรักครอบครัว
แต่ว่าเอาไซส์แบบเล็กๆ
เรา กระทัดรัดนะคะ แต่ว่าไม่อึดอัด คุ้มค่าคุ้มราคามาก
เป็นรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะสำหรับคนที่ไม่อยากได้รถแบบว่าเทอะทะใหญ่
ๆใช่ค่ะ
แนะนำคันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
รถอะไรคะน้องมะ
ใช่ Mitsubishi Xpander ค่ะ ปี สองพันสิบเก้าจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ด
จดทะเบียนปี
ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ช่วงล่างเนี่ย บอกได้เลยว่าใครได้ลองขับนี่คือว่าจะประทับใจมากๆ
ทำไมถึงบอกแบบนี้
เพราะว่าเราผ่านการทดสอบจากมือของเราเอง ด้วยการขับรถขึ้นภูทับเบิกด้วยรถรุ่นนี้เลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคันที่เซลล์รีวิวเองแล้วก็สัมผัสเองประทับใจบอก
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คันนี้เป็น
น่า
Mitsubishi Xpander ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยราคา
ใช่
สี่แสนหกหมื่นแปดพัน
ค่ะ
บาทน้องมะ แล้วก็มีไฟหน้า
ใช่
โอ้โห ไฟเขาก็อลังการมาอยู่แล้ว
คือตอนแรกบอกตรงๆเลยว่า ไม่รู้ว่าไฟดวงไหน <laughs> เป็นไฟหน้า
คือไฟหน้า
<laughs> ข้างหน้านะคะ จะมีโลโก้ Xpander แบบนี้นี่
สวยๆให้แบบนี้เลย
สวยๆแบบนี้ คืออันนี้ตัวรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาด
ค่ะ
คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง
ไฟออกหูด้วย อ่า
อ่าตัวนี้เป็นตัว push start นะคะ
กดปุ่มสตาร์ท
ตรงนี้สามารถเปิดรถได้
ใช่ค่ะ
เนาะ
ตัวถ้าเป็น
ตรง หนูชอบตรงนี้มากเลยพี่เขาจะมีตัดโครเมียมแบบนี้
กดปุ่มสตาร์ททำไมอ่ะ
มันทำให้ดูแบบสวย
อ๋อดูหรูหรา ดู
ภายในเป็นยังไงบ้างคะพี่เก๋
ภายในเป็นสปอร์ตสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำก็ดูแลรักษาง่ายด้วยความเป็นสปอร์ตของเขานะคะ ก็จะมีตัดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยเนี่ยค่ะ มีลายตรงนี้ มันทำให้ดูแบบว่าไม่ดำจนเกินไปใช่ค่ะดูโฉบเฉี่ยว
ใช่ ดูสปอร์ตมากขึ้นใช่ดูมีดีไซน์
สวยค่ะ
นี่ค่ะ ใช่
ตัวนี้ แอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาพร้อมให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเกียร์ออโต้
คันนี้ป้ายแดงมือเดียวด้วย ถูกไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่วิ่งเพียง
มือเดียว
หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง
โอ้โห แล้วราคาดีมาก
สวยงาม
ราคาดีมากค่ะ
ช่วยค่ะ
ราคา สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่า
มีที่พักแขนตรงนี้วางได้
อือหือ
นะคะ นี่ แล้วก็มีแอร์หลังแยกจากด้านหน้า ไม่ต้องมาแย่งกัน
คือ คือห้องโดยสารเย็นทั่วถึงว่าอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ห้องโดยสารแถวแถวสามเนี่ย เป็นห้องโดยสารที่นั่งได้จริงนะคะ
ค่ะ
นั่งได้จริงๆนะคะผู้ใหญ่นั่งได้ค่ะ
นั่งได้ค่ะนั่งได้
ไม่แออัด
บางทีเราไปนั่งข้างหลังแค่คนเดียว แล้วเราวางของนะคะ
อ่า
ก็จะสามารถพับแบบนี้
รับได้เลย
ทำให้ วางของได้เยอะเลย แล้วก็นั่งอีกหนึ่งผู้โดยสารตรงนี้ได้เลย
ราคาจริง
ตอนป้ายแดงเขาราคาค่อนข้างสูง อาจจะจับจับต้องยากนิดนึง
ๆใช่
แต่ตอนนี้มาได้ราคานี้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ปีก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหราคาดีมาก
คันนี้ถ้าออกรถในกรณี สี่สิบห้า บาท ก็คือผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อ่ากรณี สี่สิบห้า บาทนะคะ ลูกค้าบางท่านบอกว่าผ่อนถูกกว่านี้ได้ไหม
ใช่
ก็สามารถวางดาวเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ
เรื่องของอาชีพนะคะ ลูกค้าก็ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดเหมือนเดิม
สามารถติดต่อสอบถาม สี่สิบห้า คาได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าสะดวกเดินทางเข้ามาที่หน้าร้านของเรานะคะ
ค่ะ
เราอยู่คลองเก้าลำลูกกานะคะ ติดถนนลำลูกกาหาง่ายมากๆนะคะ
ไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำยังไงออกรถได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ลองทักมาปรึกษาดูก่อนนะคะสำหรับ
ใช่มาชมรถกันที่ สี่สิบห้า คาเยอะๆนะคะ
ได้เลยค่ะ โอเค
โอเค
ของเรา สี่สิบห้า คาออกรถ
ออกรถ สี่สิบห้า บาทค่ะ
ขับฟรี
สี่สิบห้า วันค่ะ
ที่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าคาค่ะสวัสดีค่ะ
คาค่ะแล้วพบกันค่ะ